สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน Potion Craft กันในตอนที่ เจ็ด นะครับทุกคนเรื่องหลักที่อยากจะทำนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของสารตัวใหม่ครับ ที่มีชื่อว่า Albedo นะครับผม Albedo เนี่ยขั้นตอนในการทำส่วนใหญ่ทำไม่ยาก แต่เรารู้สูตรหมดนะครับ ยกเว้นยาหัวกะโหลกนะครับผมแล้วก็ยาลูกปีกนะครับผมซึ่งอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ายาลูกปีกคืออะไร ต้องไปตามหายาสองสูตรที่เรายังไม่รู้นะครับโอเคครับถ้างั้นก็ตามหลักสูตรเดิมนะครับยังคงรู้สึกเฉยชานะครับผมกับตรงนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระบบเกมเต็มเราสามารถอัปเกรดสวนได้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้อะครับมันน่าเบื่อใช่ไหมครับคุณพี่อ๋อมีข่าวใหญ่งานทดลองของข้าสำเร็จแล้วในสุดข้าก็ได้เกลือลบล้างมาเกลือลบล้างคืออะไรวะอ๋อใช่เกลือลบล้างมันมีประโยชน์มากในการปรุงยาแต่ท่านจะต้องใช้เครื่องจักรแปรธาตุในการผลิตมันขึ้นดังนั้นคงไม่ใช่กระบวนการง่ายๆเป็นแน่หากท่านพร้อมรับความท้าทายข้าก็ยินดีแบ่งปันสูตรให้ท่านตามภาษาเพื่อนร่วมอาชีพแน่ละว่าราคากันเองอ่าถ้าพูดว่าราคากันเองนี่ แม่งห่วยกับหลังลายนะครับสูตรเกลือลบล้างปลดล็อกสูตรสำหรับสร้างเกลือลบล้างเกลือลบล้างจะค่อยๆลบเส้นทางให้ท่านสร้างขึ้นหมายถึงจะทำให้หนังสือมันกลับมาฟูแน่นอย่างนี้หรือเปล่าครับหรือว่าหมายถึงทำการล้างสูตรของ potion ออกงี้ป่ะลบหัวกะโหลกเหรอทำให้การเดินทางง่ายขึ้นใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับผมแต่เท่าถ้าเกิดนึกถึงคุณประโยชน์อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่อีกอันนะครับคืออัปเกรดเครื่องจักรแปรธาตุพื้นฐานอ๋ออาจจะทำให้เครื่องจักรของเรานะครับผมมันอาจจะทำงานได้ดีขึ้นมั้งหรือไม่ก็เป็นเครื่องระดับสองนะครับอ๋อเพราะว่าเราจะไปอัลบิโดได้ต้องทำการสร้างเครื่องทางซ้ายด้วยซึ่งก็ต้องมีเครื่องทางซ้ายก่อนไม่อย่างนั้นมันก็เท่านั้นนะครับอ่าตังค์ไม่พอทั้งสองสิ่งครับซื้อหนังสือมาก่อนละกันนะครับกดมาให้หมดครับแปดร้อยสี่สิบเท่ากับว่ากว่านี้ผมเก็บตังค์ให้ได้ สี่พันสองร้อย ก่อนส่วนน้ำยาลบล้างเนี่ยถ้ามีถึง สี่พันสองร้อย แล้วเราอยากซื้อก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ตอนนี้ สี่พันสองร้อย เป็นเป้าหมายของเราก่อนนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้จบบทสนทนานะครับผมแล้วก็ขายยับยับต่อไป ย่าของข้าอยากปลูกต้นแอปเปิลและต้นแพรไว้ในสวนมานานแล้วข้าเลยอยากลงให้นางบางส่วนแต่ใช้เวลานานกว่าจะโตแน่แหละย่าของข้าก็มีแต่แก่ชราลงทุกวันบางทีท่านอาจจะมีปุ๋ยวิเศษช่วยให้มันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนต้นถั่ววิเศษในนิทานบ้างกระมังไม่ สับคอย่ากันซะละกลายเป็นปุ๋ยของต้นนั่นแหละรับรองว่าโตเร็วแน่นอนคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายอ่ะลองดูก่อนนะครับว่าเกิดลงอันเนี้ยรับไหมราคาเก้าสิบหกถ้าอันนี้เป็นแบบนี้และเกิดผมทำอีกอันหนึ่งขึ้นมาแล้วครับผมเป็นปุ๋ยตามม้าบินแต่ไปใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าสูตรที่แล้วนะครับเปลืองของยับยับเลยครับจึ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 บอันนี้น่าจะประหยัดของกว่าอันที่แล้วนะครับเส้นมันสูง ยกต่ำเป็นแบบนี้ มันไม่ได้เว้ยต้องลงอีกนิดหนึ่งเธอเลยถูกๆนะครับน่าจะพอได้นะครับอีกสักอันหนึ่งแล้วกันลงไปแบบนี้ แล้วก็กวนช้าๆเบาๆ แต่ก่อนเราเคยตั้งชื่อว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่ไม่ใช่ปุ๋ยตาม้าบินนะแต่ว่าลืมไปแล้วอะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำการ redesign ใหม่ให้มันกลายเป็นปุ๋ยตาม้าบินที่เราคุ้นเคยนะครับตกลงตามนั้นแล้วก็บันทึกสูตรไปซะเสร็จสิ้นการปรุงลองวางดูนะครับผมว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นเอาเป็นปุ๋ยตาม้าบินเนี่ยอันเนี้ยมันได้ไหมปุ๋ยตาม้าบินไม่นับนะครับผมต้องใช้เป็นเติบโตไวนะครับเกิดเป็นต้นไม้นะครับต้นแอปเปิลต้นแพรต้องใช้อันนี้แล้วก็ต่อรองกันไปครับสวัสดีนักปรุงยาในงานข้าข้ามักเจอสถานการณ์ที่ตึงเครียดเสมอโดนพวกโจรยิงธนูใส่บ้างโดนแทงบ้างงานข้าลำบากแต่ข้าก็ภูมิใจที่ได้ปกป้องประชาชนของเมืองนี้เอาล่ะได้ยินว่าท่านมีน้ำยาชนิดหนึ่งทำให้ผิวหนังแข็งราวหินผาท่านมีของแบบนั้นบ้างหรือเปล่าข้าต้องใช้บ่อยแน่ๆอ่าน้ำยาหินผานะครับก็คือน้ำยามนุษย์เสาหินนะครับเกือบขายไปหลายรอบนะครับแต่ว่าไม่ได้ขายสักทีราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขายไปหนึ่งเจ็ดเก้า ปึ้งนะครับผมประตูโลหะที่ลงนาของข้ามันขึ้นสนิมตอนนี้ข้าเปิดแล้วเข้าไปไม่ได้ข้าอยากได้น้ำยาที่ช่วยเปิดประตูบัดซบนั้นให้ทีน้ำยาที่ช่วยทำให้เข้าไปในประตูนั้นได้ผมว่าสารเคมี X ป่ะสารเคมี X ให้สองสามห้าครับต่อรองได้ประมาณสามร้อยกว่านะครับเนี่ยสามสองเก้าใช่ไหมราคาสูงสุดที่ทำได้มา ทำเงินได้รัวๆนะครับแป๊บเดียวพันกว่าแล้วครับท่านเก็บพืชพันธุ์มากมายไว้ในกระเป๋าได้อย่างไรมีกระเป๋าสี่มิติละสิง่ายนิดเดียวมันคือกระเป๋าวิเศษไงข้างในนั้นใหญ่โตกว่าที่เห็นนะถ้าไม่มีมันข้าคงแย่ไหนขอดูหน่อยสิว่าในกระเป๋าเป็นยังไงวันนี้เอ่อดอกพะพายนะครับราคาถูกแต่มีแค่สามอ้อรอบนี้นะครับผมเหมือนกับว่าหญ้ายุ่งเหยิงนะครับที่เราต้องการจะไปทางขวาเยอะๆนะครับมาวางจำหน่ายแล้วครับเพราะล่าสุดไอ้ของที่ไปทางขวาส่วนใหญ่ของเราก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับนอกจากบัวทาราก็ค่อนข้างสั้นครับปรากฏมาแล้วกันครับสักประมาณสิบอันนะครับน่าจะพอก้านหนามกดมาอีกสองให้ครบห้าตะบองฟ้าลั่นกดมาอีกหนึ่งน่าจะได้นะครับเดี๋ยวลองต่อรองดูก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยต่อรองแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับผมถ้าเงินยังมากพอนะครับจะซื้อไว้อีกนะครับเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยซื้อไว้ไม่เสียหายนะครับผมทำตามโจทย์ลูกค้านะครับดีกว่าเราจะมาเสียดายในภายหลังนะครับมีเท่าไหร่ซื้อหมดนะครับเจ๊คนนี้หกร้อยสี่สิบซื้อเหลือห้าร้อยกว่าครับช็อปต่อครับเฮ้ครับเหลือตังค์อยู่เก้า finale เลขไทยนะครับเก้าแปลว่าดีครับแปลว่าก้าวหน้านะครับเก้าไม่อับจนนะครับเพราะฉะนั้นจบข่าวนะครับได้อยู่สวัสดีท่านนักปรุงยาในเร็วๆนี้จะมีการจัดชุมนุมแม่มดขึ้นในสถานที่ห่างไกลและข้าอยากไปร่วมวงด้วยแต่ก่อนอื่นข้าต้องไล่เวททำไม้กวาดข้าบินเสียก่อนปกติแม่มดจะไล่มนใส่ไม้กวาดด้วยตัวเองแต่ข้าไม่มีเวลาช่วยข้าหน่อยนะท่านคนดีโกงนี่หว่าคนอื่นเขาแบบอ่ะ ลอยน้ำยาลอยเรายังไม่มีนะใช่อันนี้ป่ะเราเห็นเหมือนกับในเนี้ยต้องการรูปปีกอะแสดงว่าต้องหายาที่เป็นรูปปีกแล้วไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยได้เวลาตามหาแล้วครับซึ่งเส้นน่ะที่เห็นนะนะตรงนี้มีอีกอันหนึ่งครับไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ตามหลักของที่มันบินเนี่ยมันควรจะอยู่ข้างบนใช้อันนี้ก่อนแล้วกันนะถือว่าขึ้นได้เหมือนกันเห็ดขมิ้นเงาโค้งเล็กน้อยประมาณเท่านี้กวนก่อนนับหนึ่งต่อไปจะขึ้นไปนิดนึงถ้าจะขึ้นไป แต่บองฟ้าลาดอันนี้ใช้ได้อยู่ ขึ้นไปนับสองเป็นแบบนี้ถูกต้อง ใช้ไปนะครับ ต่อไปต้องโค้งไปทางซ้าย อันนี้ละกันนะลากลาวาฉันมีเยอะแล้ว คงต้องใช้คริสตัลจริงๆฮะ คริสตัลเมคาตำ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  ยี่โอเควับขึ้นไปแงววับ ต่อไปนะครับควรจะไปทางกึบขึ้นไปแบบนี้นะครับเราน่าจะมีอันที่โค้งใช่ไหมดูดกลับมานิดนึงเบาๆใช่แล้วก็ใช้หญ้ายุ่งเหยิงหยอดเข้าไปประมาณ นี่ กวนจะกวนแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงด้วย ดอกพะพาย พยายามใช้สูตรให้ประหยัดนะครับแต่ยังไงมันก็ไม่ประหยัดสักทีนะครับ และคริสตัลเมคาก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับเนี่ยต้องรอดอฟมาขาย <laughs> มันช่างง่ายซะเหลือเกิน น่าจะเป็นน้ำยาปีกนะครับผมว่าใช่แน่นอนอะเป่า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 น้ำยาลอยตัวชนิดแรงเอาสิฉันขอเรียกนายว่านิมบัส สองพัน ฉันเรียก สามพัน มาเลยฉันว่าของฉันแรงพอนิมบัส สามพันห้าร้อย ด้วยนิมบัส สามพันห้าร้อย เอาสิเปลี่ยนแพ็กเกจอยู่ที่ว่าน้ำยาลอยตัวเนี่ยมันควรจะอยู่ในแพ็กเกจแบบไหนนะ แบบนี้ป่ะมันดูมีปีกบวกกับปีกสีนี้น่าจะได้นิมบัส สามพันห้าร้อย บันทึกสูตรและเสร็จสิ้นซะอ่าแล้วนะสร้างน้ำยาลอยตัวแสดงว่าอยู่ในบทที่ห้านะครับผมได้แล้วนะครับถือเป็นเรื่องดีนะครับน้ำยานิมบัส สามพันห้าร้อย ครับต่อละอู้สามร้อยสี่สิบสองโคตรแพงเรียบร้อยครับสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าอู้ยาอันเดียวได้ได้มาครึ่งพันไม่ธรรมดาคนในหน่วยของข้ามีดาบอาบมนตรากันทุกคนข้าอิจฉาพวกเขาชะมัดข้าเองก็อยากให้ดาบของข้ามีอาคมคาถากับเขาบ้างเวทไฟก็ได้กระมังหรือสายฟ้าหรือข้าแค่เคลือบดาบด้วยยาพิษก็พอแต่ถ้าเกิดข้าเกิดทำดาบบาดตัวเองล่ะข้าจะเลือกอะไรดีไฟสายฟ้ายาพิษซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเอาตามตรงนะนะผมเก็บมาทุกคาถายกเว้นคาถาสายฟ้าเนาะควรค่าแก่การขึ้นไปเก็บเพิ่มเติมนะครับใช่ไหมเพราะว่าคาถาสายฟ้าผมผ่านหลายรอบแต่ผมไม่ได้เก็บเออไม่ได้เก็บเข้าไปในสมุดสักทีเนาะใช่ปะ ซื้อสมุดมาหลายหน้าครับมาขึ้นไปเก็บก่อนนะครับคาถาเป็นดาบสายฟ้าแล้วกันฟังดูดีนะครับยาสายฟ้าเมื่อก่อนผมเคยตั้งชื่อเลยนี่นาใช่ครับปิกาปิกาจูไงแล้วก็ของโดนลบทิ้งไปแล้วก็ลืมเลือนตลอดกาลจะกลับไปหาเธอนะปิกาจูสุดที่รักของฉันใช่ไหมเมื่อก่อนตั้งชื่ออันนี้ใช่ไหมจำไม่ได้จริงๆนะจำได้แค่ว่าเปลี่ยนสีอ่ะให้กลายเป็นฉลากเป็นหางของปิกาจูใช่ไหมอ่าอันนี้แหละอันนี้เลยที่เคยทำขึ้นมาครับแต่ว่าสูตรโดนลบทิ้งไปทั้งหมดนะครับไปบันทึกสูตรเสร็จสิ้นซะเสร็จสิ้นเรียบร้อยเอาไปขายต่อเอาเป็นน้ำยาสายฟ้าปิกาจูแล้วกันนะครับดาบเคลือบสายฟ้าโคตรดีร้อยเจ็ดโอเคร้อยสี่สิบเก้าไปต่อครับแต่แป๊บเดียวจะเลเวลเลเวลเจ็ดแล้วนะเนี่ยพรุ่งนี้ข้าจะไปพบกับเพื่อนคนหนึ่งแต่สามีข้าระแวงเหลือเกินจนไม่ยอมปล่อยให้ข้าคลาดสายตาเขาขี้หึงที่สุดข้าอยากได้น้ำยาที่ช่วยให้ข้าออกจากบ้านโดยที่เขาไม่สังเกตน่าจะเป็นน้ำยาล่องหนนะครับและเพื่อนคนนี้ไม่ใช่เพื่อนหรอกครับเป็นมากกว่านั้นนะครับจริงๆเป็นเรื่องที่แบบอ่าไม่ค่อยดีนะครับแต่เพื่อชื่อเสียงนะครับผมเราเป็นว่าเราต้องทำน้ำยาล่องหนให้เขานะครับซึ่งน้ำยาล่องหนเคยทำแล้วต่อไปสูตรนี้ใช้ได้ไหมราคาสามร้อยราคาดีว่ะแล้วก็ขายสี่ร้อยยี่สิบแป๊บเดียว หนึ่งพัน ครับค่าใช้เสียงลดมาสิบครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับปะสำหรับค่ำคืนนี้ผม ได้นะครับผมสูตรน้ำยาปีกแล้วแต่สิ่งที่ยังไม่ได้ก็คือรูปหัวกะโหลกนะครับซึ่งเอาตามตรง รู้เบาะแสมาว่าอยู่แถวแถวนี้นะครับมีเส้นประอยู่น่าจะใช่นะครับกวนไปก่อนนะจ๊ะกวนไปก่อนนะจ๊ะกวนไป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  ต่อไปทางนี้อีกนิดนึงลองลงมาต่ำๆอีกดูว่ามันจะมีกำแพงกี่ชั้นนะครับกำแพงกะโหลกหวังว่าจะมีแค่ไม่กี่ชั้นนะกำแพงกี่โอสองชั้นเว้ย ถ้าสองชั้นเอาไพไลท์ธรณีตำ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 ไพไลท์ธรณีจึบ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  มา แวบเจอจริงด้วยแต่ปัญหาคือกำแพงกะโหลกสองชั้นซ้ายน่าจะตันขวาน่าจะไปได้คงต้องลองไปขวามั้งน่าจะได้ครับน่าจะขวา เท่ากับตรงนี้เรากวนไปเผื่อเลยแล้วกันนะ โอเค น่าจะใช่น่าจะได้แน่นอนครับ ต้องให้ได้ระดับสามกะโหลกนะครับถ้าไม่สามกะโหลก มันก็จะไม่ใช่ของที่ดี สามแล้วเป่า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 น้ำยาอาคมชนิดแรงอ๋อนี่น้ำยาอาคมเหรอหน้าตาดูไม่เหมือนอาคมเลยอะ หน้าเหมือนอาโคย
คนลุก ขึ้นมาแข็ง ใจสู้นะลูกนะ
น้ำยาอาคม no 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 น้ำยาอาโคย yes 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 อันไหนๆเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าถ้าใส่นี่หนึ่งใส่นี่สองมันขึ้นว่าถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับผมต่อไปก็อาจจะต้องใช้น้ำยาแสงสว่างอันนี้ทำได้ไม่ยากนะครับไปใส่อันนี้ก่อนมาแล้วก็ได้ทำการปิดข่าวจบวันกันทั้งนั้นต่อไปเดี๋ยวขอทำน้ำยาอันนี้ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับก็คือน้ำยาเออแสงสว่างนะครับซึ่งผมเคยมีน้ำยาแสงสว่างไปใส่ด้านล่างเป็นแบบนี้ ตึ้ม ถูกต้องใช่ไหมครับเหลืออีกสามอัน ตะวันระเบิดไฟ มันก็ไม่ได้ทำยากนะเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันไปทางซ้ายผมจะใช้ทำการใช้ลากลาวาขึ้นไปผมจะลองไปที่ระเบิดก่อนนะครับ ไปที่ระเบิดก่อนด้านบนอย่างนี้โอเคใส่ไปนับหนึ่ง กวนไปซะ ต่อไปเมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บผมจะลองใช้ตะบองฟ้าลั่น ขึ้นไป อีกรอบหนึ่งเป็นแบบนี้ เมื่อขึ้นไปเป็นแบบนี้ปุ๊บผมจะทำการไปแวะ ที่ขวดยาแสงสว่างระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นสูตรที่ต้องใช้พอดี ยาแสงสว่างระดับหนึ่ง เป่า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 ถูกต้อง โอเคระเบิดระดับหนึ่งใช่ไหมที่ต้องการ ระเบิดระดับหนึ่งถูกต้องแล้วก็ทำการ เป่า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 พอได้ระเบิดระดับหนึ่งปุ๊บกวนไปให้สุดเป็นแบบนี้แล้วก็ดูดกลับไปซะเย้ มีความสุขสุดไปเลย ดูดกลับแบบนี้ ต่อไปถ้าเกิดเราสามารถอ้อมลงมาทางซ้ายได้ก็จะเป็นแบบนี้ กวนเล็กน้อยแล้วก็ใส่ไปซะแล้วก็ซ้ายยาวๆเพื่อไปหาไฟซึ่งก็ใช้ลากลาวาได้กวนไป ได้ครับสูตรนี้ทำไม่ยาก เป็นแบบนี้ถึงดอกพระพายจะหมดแต่เราก็ทำได้เพราะใจเราถึงครับ เป่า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 ได้แล้วครับผม น้ำยาแสงสว่างน้ำยาระเบิดแล้วก็น้ำยาไฟชนิดอ่อนนะครับผมจำเป็นต้องบันทึกสูตรไหมผมว่ามันใช้บ่อยๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าพวกสารอย่างอัลบิโดเนี่ยมันใช้บ่อยหรือเปล่า แต่น่าบันทึกเก็บไว้นะครับ ชื่อของมันมีชื่อว่า Fire in the Hole คือไฟใน hole แล้วก็ต้องใช้แบบปาระเบิดเข้าไประเบิดในหลุมอะไรอย่างงี้นี่บอก ไฟในรู ไฟ the hole ไฟในรู ระเบิดไหมบุ้มเงี้ยเลยอะรู้เลยว่า fire the hole อย่างแท้จริง อันนี้ไปนะครับ รูประเบิด fire the hole แสงสว่างระเบิดและไฟ บันทึกสูตรหนึ่งครั้ง และเสร็จสิ้นการปรุง สูตรในสมุด fire the hole ตรงนี้แหละครับทำการไปใส่เครื่องอีกรอบหนึ่งก็จะใส่ตรงนี้ นะครับผมก็เป็นอันจบข่าวอันไหนวะ นี่เท่ากับว่าเรายังเหลือนะครับผมในส่วนของน้ำยาเกราะกับน้ำยา slow แล้วก็น้ำยา slow น้ำยาเกราะน้ำยาเติบโตไวนะครับซึ่งทำได้หมดนะครับเดี๋ยวคาดว่าวันที่สิบห้ามาเก็บกันต่อนะครับแต่นี่เฉพาะวันเดียวอัดมาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบอะครับบอกตามตรงว่าติดงอมแงมนะครับขอขึ้นไปนอนก่อนนะครับเพื่อทำการ restock ของแล้วก็หาตังค์เพิ่มเติมนะครับเลเวลขึ้นด้วยแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในตอนต่อไปขึ้นไปนอนและจบข่าว เข้าสู่วันที่สิบห้านะครับ save กันก่อนเข้าสู่วันที่สิบห้าแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับผมในตอนต่อไปและนี่คือ Potion Craft นะครับผมหนึ่งวันหนึ่งตอนปกติมันควรจะสองวันหนึ่งตอนนะครับติดงอมแงมมากๆครับใครดูจบมาชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายอัลบิโดมาแน่ครับสวัสดีครับผม